Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของธนบัตรนะฮะที่อยู่ในมือท่านและก็ธนบัตรที่เป็นเลขกระจกครับเนื่องจากมีสมาชิกนะครับไถ่ถามเข้ามาอยากจะทราบถึงข้อมูลนะครับเป็นคำถามมาจากคุณสิริพรนะครับบอกว่าอยากจะทราบรายละเอียดนะครับของแบงค์เลขกระจกเขาดูกันอย่างไรเพื่อเป็นความรู้เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับผมจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับเลขกระจกทั้งแบบน่าสะสมและแบบที่มีราคาแพงพร้อมกับรับซื้อในแบบเลขกระจกด้วยว่าแบบไหนที่ทาง Siam Channel นั้นรับซื้อนั่นเองนะครับแบบไหนมีราคาแบบไหนน่าสะสมเพื่อนๆโปรดฟังคำบรรยายและฟังรายละเอียดของคลิปนี้ให้ดีแล้วท่านเก็บสะสมได้ตามที่แนะนำนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลของธนบัตรนะครับใบนี้นะครับที่ผมนะครับได้ นำมาเก็บสะสมไว้เนื่องจากว่าเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับถือว่านี่นี่อันดับหนึ่งก็คือนะครับมีความสำคัญ ความสำคัญของธนบัตรใบนี้นะครับในด้านของผู้ผลิตนั้นมีความประสงค์นะครับที่จะ ผลิตธนบัตรนี้มาเป็นที่ระลึกนะครับให้กับประชาชนชาวไทยนั้นได้ระลึกถึงนะครับพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งพระองค์ท่านนั้นนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นได้สร้างนะครับบุญบารมีและก็สร้างคุณงามความดีแก่แผ่นดินให้กับปวงชนชาวไทยได้อยู่เย็นเป็นสุขมามากมายนับพันนับหมื่นโครงการจนทำให้ประเทศไทยนั้นเจริญรุ่งเรืองเท่ากับทุกวันนี้จึงได้จัดทำธนบัตรแบบนี้มาให้กับประชาชนได้แลกเก็บสะสมนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกได้ระลึกถึงนะครับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนั่นเองครับนี่ฮะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นในการเป็นนักสะสมผมโดยเก็บธนบัตรนี้ไว้แต่คุณค่าของธนบัตรนั้นมีอยู่แล้วนะครับ จึงมีการเพิ่มมูลค่าของธนบัตรในการเก็บสะสมเพื่อเป็นแนวทางในภายภาคหน้านะครับในในส่วนของรุ่นของเรานั้นอาจจะยังไม่มีราคาแต่ผมเชื่อว่าอีกนะครับห้าสิบปีหกสิบปีร้อยปีข้างหน้านั้นจะมีราคาในตลาดนักสะสมนั้นสูงเลยทีเดียวก็ได้จะว่านะครับตลาดนักสะสมนั้นมีกว่ามีการนะครับรับซื้อหรือว่านะครับในการนะฮะเปิดเพจรับซื้อนั้นจำนวนมากเชื่อว่าตลาดนักสะสมนั้นจะพุ่งแรงขึ้นจึงทำให้ผมเก็บธนบัตรใบนี้ไว้นะครับผมจะอธิบายในเรื่องของเลขของธนบัตรใบนี้ทำไมผมเก็บสะสมไว้นะครับขออนุญาตนะครับ นี่นะครับขออนุญาตนะครับแนะนำสมาชิกและก็เพื่อนๆนักสะสมนะครับโดยเฉพาะคุณสิริพรนะครับขอบคุณนะครับถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยเดี๋ยวผมจะสอนคุณในเรื่องของการดูธนบัตรนะครับเพื่อนๆลองดูเลขธนบัตรนะครับเลขธนบัตรของคุณเป็นแบบนี้ไหมขออนุญาตนะครับถ้าแบบนี้เรียกว่าเลขกระจกนะครับเดี๋ยวจะสอนให้ดูนะครับว่าเขาดูกันอย่างไร และแบบไหนมีราคาแบบไหนที่ทางเรารับซื้อด้วยนะครับดูรายละเอียดให้จบคลิปนะครับในส่วนของนะครับเลขนี้นะครับเรียกว่าเลขกระจกศูนย์ครับ เลขกระจกศูนย์นั้นเขาดูกันอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับลองดูนะครับ แบงค์นี้นะครับเขียนนะครับ เก้า เค ศูนย์ สาม หก ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ครับ เลขกระจกศูนย์นั้นคือมีศูนย์อยู่ตรงกลางนะครับเขาเรียกกระจกศูนย์ถ้าเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าก็เป็นกระจกหนึ่งกระจกสองกระจกสามกระจกสี่กระจกห้ากระจกนั้นดูอย่างไรคือเราเริ่มตั้งแต่นะครับเลขตัวแรกเลยตัวแรกเป็นเลขศูนย์ต้องเป็นตัวเดียวกันกับตัวสุดท้ายนะครับของแบงค์นะฮะเลขศูนย์ตัวแรกต้องเป็นตัวสุดท้ายเป็นตัวเดียวกันนะครับแล้วเลขถัดมาเลขสามครับเลขถัดมาเลขสามนะครับต้องเป็นตัวถัดมาเช่นกันคือหมวดสิบครับนะฮะเลขสิบนะครับอ่าในหมวดที่สิบนะครับนี่ฮะสามก็ต้องเป็นสามเหมือนกันและเลขหกครับเลขหกก็ต้องเป็นหกเหมือนกันกับหมวดหลักร้อยนะครับสังเกตดูนะครับนะฮะหกตรงนี้นะครับจะข้ามข้ามจากศูนย์มาเป็นหกเหมือนกันนะครับและศูนย์อยู่ตรงกลางเรียกกระจกศูนย์นะครับแล้วก็เลขสามนี่ขยับมาเหมือนกันแบบนี้เลขศูนย์นั้นเป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันเห็นไหมครับ เลขแบบนี้เรียกว่าเลขกระจกศูนย์ครับนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับคุณลองสังเกตดูธนบัตรของคุณนะฮะถ้าคุณต้องการเก็บสะสมนะครับก็ต้องเลือกเก็บในเรื่องของธนบัตรที่นะครับแบบมีมูลค่าหรือว่าธนบัตรที่นะครับมีความหมายมากๆถ้าเกิดว่าท่านไปเก็บในรุ่นธรรมดานั้นโอกาสที่จะมีราคาในตลาดนั้นก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ที่สถานการณ์นะครับถ้าเกิดว่าสถานการณ์ที่นะครับเป็นอะไรที่แบบหักมุมในประเทศเรานะครับก็อาจจะมีราคาเป็นของหายากนะครับแต่ถ้าคุณเก็บแบบนี้นะครับเก็บธนบัตรที่เป็นที่ระลึกเนี่ยนะครับและเป็นเลขกระจกแบบนี้โอกาสที่จะมีราคาในภายภาคหน้านั้นมีสูงเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับนี่คือเลขกระจกศูนย์นะครับขออธิบายให้ฟังและกระจกแบบไหนที่ทางเรารับซื้อครับนะครับในส่วนของเลขกระจกเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเลขกระจกแบบนี้นะครับเป็นเลขกระจกแบบธรรมดาแบบนี้ แล้ว แบบไหนครับที่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าผมต้องบอกว่านะครับถ้าเป็นเลขกระจกแบบนี้นะครับเป็นแบบเลขทั่วไปนี่นะครับที่หาง่ายๆเนี่ยนะครับคุณต้องนะครับสังเกตดูว่าให้เกิดขึ้นกับธนบัตรที่มีความหมายครับ ธนบัตรที่มีความหมายก็คือเป็นธนบัตรรุ่นเก่า ถ้าเกิดว่าแบงค์นี้เป็นเลขกระจกจะมีราคาสูงกว่านะครับเลขทั่วไป นะครับถ้าเกิดว่าแบงค์ร้อยใบนี้นะครับเป็นแบงค์รุ่นเก่าเนี่ยเป็นเลขกระจกแล้วจะมีราคาสูงกว่าใบทั่วไป นะครับเพราะว่าความหมายเหมือนที่ผมบอกไงครับว่าถ้าคุณเลือกเก็บธนบัตรที่รุ่นที่หาง่ายๆให้คุณเลือกเก็บธนบัตรที่เป็นที่ระลึกก็ได้จะว่าจำนวนการผลิตนั้นไม่ได้มากเท่ากับแบงค์ทั่วไปแบงค์ทั่วไปจะผลิตออกมาเยอะแต่ถ้าเป็นแบงค์ที่ระลึกก็คือมีจำนวนจำกัดนะครับก็ต้องเลือกเก็บแบบนี้นะครับถ้าเป็นเลขกระจกนะครับแล้วถ้าสมมติว่านะครับเป็นเลขกระจกในแบงค์รุ่นแบบอย่างนี้นะฮะอย่างโทมัสนะครับหรือว่าเป็นแบงค์รุ่นเก่าๆแบบนี้จะมีราคาสูงกว่าเลขทั่วไป สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าแบงค์นี้นะครับเป็นเลขอย่างนี้นะครับสมมุตินะครับแบงค์นี้เป็นเลขนะครับแปดแปดเก้านะครับแล้วมาบริเวณนี้นะครับเป็นเก้าแปดแปดจะราคาสูงทันทีครับ นะครับจะมีราคาสูงกว่าแบงค์ธรรมดาทั่วไปถามว่าแบงค์นี้เลขทุกหมวดขายได้ไหมขายได้แต่จะไม่สูงเท่ากับเลขกระจกเลขกระจกสมมุติว่านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นแปดแปดเก้าแล้วบริเวณนี้นะครับสามตัวสุดท้ายก็เป็นเก้าแปดแปด จะมีราคาสูงกว่าเลขทั่วไปทันทีครับและทางเราก็รับซื้อด้วยถ้าเกิดคุณมีเลขกระจกในแบงค์รุ่นนี้หรือรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับเรารับซื้อให้เลยให้ราคาสูงกว่าแบบธรรมดานั่นเองครับและในส่วนของธนบัตรที่นะครับเป็นแบบธรรมดาแล้วสามารถขายได้ในตลาดนักสะสมหรือว่ามีมูลค่ามากกว่าหน้าแบงค์นั้นเป็นเลขกระจกแบบไหนผมจะให้ดูแบงค์นี้นะครับแบงค์นี้ผมซื้อมานะครับผมซื้อมาในราคาสองร้อยบาทนะครับก็คือคูณสองเท่านะครับของธนบัตรนั่นเอง แบงค์นี้ทำไมถึงมีราคาเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับแล้วผมเชื่อว่าแบงค์นี้เป็นแบงค์ใหม่ก็จริงแต่ภายภาคหน้านั้นผมเชื่อว่าราคาแรงแน่นอนนะครับจึงนะครับซื้อแบงค์นี้มาจากเพื่อนๆนะครับนี่ฮะ เลขกระจกแบบนี้จะขายได้ เลขกระจกแบบนี้นอกจากนะครับจะเป็นเลขกระจกที่สวยงามและเป็นเลขกระจกที่มีความหมายมากๆเลยเพื่อนๆลองดูนะครับคือหมวดนี้นะครับเป็นหมวดพอพานหมวดพอพานเนี่ยนะครับก็นะครับถือว่าเป็นหมวดที่หลายคนเขาให้ความสนใจหมวดพอพานนะครับถ้าเป็นตรงนี้ S เขาเรียกว่าหมวดเสริมนะครับแต่ใบนี้ทำไมถึงได้รับซื้อนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดู นะฮะถ้าลองไล่ตั้งแต่เลขแรกนะครับหนึ่ง ห้า หนึ่ง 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 ห้า คือแน่นอนครับในส่วนของเริ่มต้นก็คือเลขหนึ่งแล้วเป็นกระจกหนึ่งครับทำให้ธนบัตรใบนี้นั้นมีราคาในการรับซื้อจากเราเลยนะครับเนื่องจากว่าเริ่มต้นที่หนึ่งและเป็นกระจกหนึ่งและที่สำคัญเกือบเป็นตองหนึ่งนะครับและความยากของธนบัตรยังไม่เท่านั้นนะครับอันนี้คือผ่านงานใช้นะถ้าไม่ผ่านงานใช้จะซื้อแพงกว่านี้นะครับคือเป็นเลขห้าทั้งบนและล่างครับท่านลองสังเกตดูสิครับ ธนบัตรแบบนี้นะครับจะมีมูลค่าแน่นอน นะครับผมเชื่อว่าในภายภาคหน้านี้จะสูงผมซื้อสองร้อยนี่ตั้งนานแล้วนะครับหลายปีแล้วซื้อมานะครับคือนะครับลองดูนะครับหนึ่งเห็นไหมฮะหมวดเป็นหนึ่งนะครับแล้วเลขเลขเริ่มต้นนี่คือเลขห้าและที่เหลือเป็นเลขหนึ่งหมดเลยและจบที่เลขห้าครับความสวยอยู่ตรงนี้นะครับและกลายเป็นกระจกหนึ่งหมวดที่หนึ่งนั่นเองครับจึงทำให้มีราคานะครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับใครที่นะครับอยากจะสะสมหรือว่าต้องการความรู้เกี่ยวกับเลขกระจกหวังว่าคลิปนี้จะถูกอกถูกใจท่านนะครับถ้าถูกใจเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุน Siam Channel ให้หาข้อมูลเข้ามาฝากเพื่อนๆนักสะสมนั่นเองหรือใครนะครับมีเลขที่เราบอกรับซื้อก็ติดต่อได้ที่ ไอ ดี หน้าช่องนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสี่ช่องทางติดต่อได้แน่นอนถ้ามีก็รับซื้อแต่ถ้าเป็นเลขกระจกธรรมดานั้นก็ขอให้เพื่อนๆเก็บสะสมกันไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ